คนไข้มีปัญหาเรื่องว่าปากคว่ำมุมปากตกทำให้หน้าดูเศร้า เราจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่มีปัญหาเรื่องปากคว่ำมุมปากตก อยากจะแก้ปัญหาแบบไม่เสี่ยง ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ ปัญหาที่กังวลเรื่องของปากคว่ำเรื่องของมุมปากเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นร่องมันลึกอะค่ะ มันดูชัดเจนเลยว่ามันอายุเยอะแล้ว
โอเค
ทำหน้าเฉยๆก็ดูแก่แล้วอะก่อนหน้านี้เราไปร้อยไหมมา แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยน
ยังไม่แก้ปัญหา
มันดูไม่ต่างอะค่ะ ไม่ต่างเพิ่งแค่แบบว่าเดือนเดียวเอง
แล้วก่อนหน้านี้เคยไปฉีด Filler มาเหมือนกัน แต่ฉีด Filler อย่างเดียวไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบน เหมือนไม่ค่อยโอเค
คือพอฉีดเสร็จแล้วมันดูไม่เปลี่ยนนะคะร้อยไหมวันแรกหลังทำเสร็จใช่ยก
รู้สึก
แต่หลังจากนั้นผ่านไป2 อาทิตย์เหมือนเดิมตก
รู้จักหมอซีครั้งแรกนี่คือรู้จักจากไหนนะ
น้องสะใภ้แนะนำมาเลยบอกว่าให้ไปดูหมอใน TikTok
น้องสะใภ้นี่คือเป็นคนไข้ของหมอใช่ไหมเคยมารักษากับหมอซีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วเราเห็นรูปเขาเหมือนกันบอกมิน่าล่ะหน้าเขาดูต่างมากเพราะหน้าเธอดูสวยเต็มมาก
น้อง
แล้วพอมาคุยกับหมอเมื่อวานเราก็อ่ะเราเข้าใจตรงกันตรงที่ว่ายังไม่ต้องการผ่าตัด
ไปเตือนเพื่อนๆกันนะครับ หลายคนเข้าใจผิด บางทีถ้าเราฉีดอะไรอัดเข้าไปที่หน้าเยอะๆ แล้วผิวชั้นบนของเราไม่แน่น อาจจะเกิดความเสี่ยงความไม่เรียบความเป็นก้อน ก่อนจะไปฉีด Filler ก่อนจะไปร้อยไหม หรือฉีดอะไรเข้าไปที่หน้า ขอให้ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดนะครับคือ monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หัวยิงของ ArBeaute มันจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งก็จะทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ ยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นเท่าไหร่ เวลาฉีดโบฉีด Filler จะสวย จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปเสี่ยงร้อยไหม หรือฉีดไขมัน เสี่ยงเป็นก้อน ผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นแผลคีรอยด์ถ้าอยากจะฉีด Filler หมอใช้ Filler Belotero ของสวิตแล้วคนไข้หมอมีร่องน้ำหมากลึกมุมปากตก หลังจากซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นหมอใช้ Belotero ฉีดบริเวณเนื้อใต้ผิวให้ร่องน้ำหมากเต็มขึ้นแล้วดันมุมปากให้ยกสวย พอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้วดัน Filler ขึ้นมานะ เห็นความต่างทันทียังไงบ้าง
เราเห็นแล้วเราชอบเลย คือมุมปากมันยกขึ้นมาเลยอะคุณหมอ จากเดิมที่ว่ามันโค้งลงอะมันคือเป็นเส้นตรงขึ้นมา ก็เลยอยากจะบอกว่าเอ้ยคุณหมอขอถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> เพราะว่าไปโชว์ให้คนอื่นดูแล้วมันเป็นปัญหาที่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราไปที่อื่นอะเขาไม่ค่อยคำนึงถึง
เนอะ
ใต้ตาก็คือเห็นชัดเลย ที่ใช่คือใต้ตาก็เต็ม
ดีขึ้นเนอะ
เคยทำโดยที่ไม่ได้ซ่อมผิวก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้พอเราซ่อมผิวเสร็จแล้วฉีดขึ้นมาแล้วมันชัดแล้วมันว้าวอะค่ะมันว้าวต้องใช้คำนี้
โอ เค โอ้ขอบคุณมากเลย
<laughs> มันว้าว
โอ้น่ารักมากคนไข้หมอ
มันว้าว ชอบแบบที่ทำกับคุณหมอ เพราะว่าเวลาผิวอะซ่อมผิวแล้วมันดีเนี่ยพอเวลามันไปทำอย่างอื่นมันไป
ใช่ไหม
Filler ขึ้นมาเนี่ยเอ้ยมันเต็มจริงนะ แต่ถ้าเกิดที่เคยไปฉีดมาก่อน มันก็เลยไม่เห็นความต่าง มันเหมือนมันเสียเงินฟรี แต่พออันนี้คือมันเหมือนกับว่ามันเสียเงินแล้วไม่เห็นความต่าง
ใช่ไหม
รู้สึกว่าเราคุ้มแล้วเราได้ประโยชน์เต็มๆ
มีใครอยากดูรูปคนไข้ที่อนุญาตไหม กดที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้ว add ไลน์นะครับ เข้าไปแล้วทักหาแอดมินหมอตอนนี้เลยนะว่าขอดูรูปคนไข้จริง ใครที่คิดว่ามีเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนกันช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆให้หมอด้วยนะ